สลับไปดูความเคลื่อนไหวนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วกันบ้างค่ะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีการประชุมทั้ง GBC ทั้ง JBC หลายคนกังวลว่ามาตรการในการเก็บกู้วัตถุระเบิดก่อนหน้านี้พอไปถากถางพื้นที่ไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดมีการคืนพื้นที่ให้กับประชาชนบางส่วนได้หลังจากนี้ภารกิจนี้จะยังดำเนินการต่อไปไหมปรากฏว่าคุณผู้ชมสบายใจได้นะคะเพราะว่าล่าสุดกองทัพภาคที่1ยังคงดำเนินการต่อนะคะในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะคะซึ่งวันนี้เห็นบอกว่าที่บ้านหนองจานเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่ามีหลายกลุ่มหลายฝ่ายไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารเต็มเลยค่ะ กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่1นะคะโดยหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่1ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า TMAC ร่วมกับกองพันทหารช่างที่2ยังคงเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วในส่วนที่ยังเป็นพื้นที่ที่ยังเหลืออยู่สักประมาณ 200,000 ตารางเมตรนะคะเป็นวันแรกตามข้อตกลง2ฝ่ายในการประชุม JBC ที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 21-22 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เดิมพื้นที่ 200,000 ตารางเมตรนี้นะคะไม่ใช่พื้นที่เร่งด่วนที่มีประชาชนจับจองแล้วก็เข้าทำประโยชน์แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งไปเก็บกู้ให้เร็วที่สุดนะคะตามข้อตกลงร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชานะคะ สำหรับวันนี้สามารถจัดการพื้นที่ได้ 3,000 ตารางเมตรค่ะส่วนที่เหลือจะดำเนินการเรื่อยๆไม่มีกรอบระยะเวลาหากเก็บกู้ทุ่นระเบิดเสร็จได้เร็วเนี่ยนะคะความหมายว่าถ้าสามารถวางหมุดชั่วคราวได้เร็วซึ่งระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้างานได้มีการจัดกำลังป้องกันดูแลความปลอดภัยชุดละ2นายด้วยรวมถึงจัดกำลังป้องกันมวลชนจากกัมพูชาเข้ามาก่อกวนบริเวณแนวรั้วลวดหนาม จุดที่มวลชนชาวกัมพูชาเนี่ยเคยเข้ามาก่อกวนไทยนะก็มีการสลายการชุมนุมด้วยแก๊สน้ำตาคือมันอาจจะเป็นจุดสุ่มเสี่ยงที่อยู่แถวๆนั้นพอดีก็เลยต้องจัด
ค่ะ
กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยความปลอดภัยมาด้วยชุดละ2นายค่ะ
เป็นจุดเดิมที่เคยปรากฏภาพก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเจ้าหน้าที่จาก TMAC ลงพื้นที่ประมาณ 10 นาที ปรากฏว่ามีชาวบ้าน ทหารรวมถึงสื่อมวลชนของกัมพูชามาสังเกตการณ์บริเวณแนวรั้วลวดหนามที่ทางการไทยวางเอาไว้ มีการใช้กล้องส่องทางไกลวิทยุสื่อสาร แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นค่ะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าไทยมีความพยายามในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาโดยตลอดแต่ฝั่งของกัมพูชาพยายามขัดขวางตลอดเช่นเดียวกัน ส่วนผลการประชุม GBC ไทยกัมพูชาล่าสุดหนึ่งในข้อสรุป คือทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งก็ต้องดูท่าทีต่อไปว่าทางฝั่งของกัมพูชาจะเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างไร แต่ฝ่ายไทยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเริ่มเก็บกู้มานานแล้วค่ะ
ขณะที่บรรยากาศบ้านหนองจานกันบ้างค่ะคุณผู้ชมวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าโอ้โหคึกคักตั้งแต่เช้าเพราะว่ามีคนไทยเนี่ยจากหลายที่นะเดินทางมาให้กำลังใจทหารค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติอยู่ที่แนวหน้าด้วยอย่างเช่นกลุ่มนี้นะคะนี่เห็นหมวกทรงนี้นะทรงแหลมๆเนี่ย เป็นคุณลุงกลุ่มทหารผ่านศึกค่ะ แต่ละท่านเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่กันคนละจังหวัดนะคะ แต่ว่านัดกันค่ะนัดหมายกันมาให้กำลังใจทหารรุ่นน้อง รวมถึงนอกจากกลุ่มทหารผ่านศึกแล้วนะคะ ยังมีกลุ่มมวลชนจากเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือว่ากลุ่มคปท.นะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มศปปส.วันนี้รวมตัวกันมา 5 รถตู้เลยค่ะ5 คันรถนะคะหนึ่งใน นั้นนะคะก็คือป้าลักษณ์ เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นตัวตึงม็อบเลยใช่ไหมมาด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้มวลชนบอกว่า คือมาสำรวจพื้นที่เฉยๆ วันนี้เดี๋ยววันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะคะที่จะถึงนี้จะมาเป็นกลุ่มใหญ่ เห็นบอกว่าจะมาเป็นพันคนเลยนะ มาเพื่อที่จะให้กำลังใจทหารและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงความรักชาตินั่นเองค่ะ